มาแล้ว ครับ ขบวน รถด่วน ดีเซล ราง ขบวน ที่ 72 จากต้นทางสถานี อุบลราชธานี ปลายทาง สถานี กรุงเทพ อภิวัฒน์นะครับ กำลัง จอดหยุด รับส่งผู้โดยสาร ที่สถานีอยุธยาตามเวลานะครับ วันนี้ใช้รถดีเซลราง THN กซข 1129 ทำขบวน มานะครับ กำลัง จะออกจาก สถานี อยุธยา ตามเวลานะครับ ออกมาแล้วนะฮะ ให้สัญญาณ อนุญาตมาแล้วนะครับ สำหรับขบวนรถด่วน ดีเซลราง ขบวน ที่ 72 ออกจากสถานีอยุธยาตามเวลานะครับ ไปแล้วนะครับ ขบวนที่ 72 กำลังวิ่งผ่าน สะพานดำ จะผ่านซุ้มเครื่องกั้นโรจนะนะครับผม